สะดวกทันสมัย มีสินค้าให้เลือกเยอะ เช็คสถานะเรียลไทม์นะตอนนั้นได้เลย สวัสดีค่ะ ชื่อมนนะคะ เป็นเจ้าของร้านห้องยาศรีตรังอยู่ที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเคยเห็นโฆษณา buymed ทางอินเทอร์เน็ตลองสมัครไป แล้วก็มีน้องเซลล์โทรมาแนะนำให้ข้อมูล ดูมีความน่าเชื่อถือลองสั่งไปดูครั้งแรก แล้วหลังจากนั้นก็สั่งมาเรื่อยๆ จนตอนนี้เป็นระดับ Diamond แล้วค่ะ ชอบ buymed ตรงที่มีสินค้าให้เลือกเยอะ อยากได้อะไรสามารถค้นหาด้วยตัวเองผ่านหน้าเว็บไซต์ได้เลย สามารถสรุปยอดสั่งซื้อในแต่ละบิล พอเรากดโอนจ่าย สามารถมีส่วนลดท้ายบิลเพิ่มยิ่งเป็นระดับ Diamond ก็จะได้ยิ่งโค้ดส่วนลดมากขึ้นไปอีก การจัดส่งของ buymed เป็นการส่งผ่านรถควบคุมอุณหภูมิ ไม่ต้องกังวลเลยเรื่องคุณภาพยา ก็คือร้านยาอยู่ภาคใต้อยู่สงขลาส่งมาจากกรุงเทพคุณภาพคงเดิมไม่มีการเสื่อมแน่นอนค่ะ สามารถเช็คสถานะผ่านไลน์หรือผ่านหน้าเว็บไซต์ได้เลย ซึ่งตรงนี้สะดวกมาก เช็คสถานะเรียลไทม์นะตอนนั้นได้เลย ถ้ามีสินค้าหมดทาง buymed จะทำการคืนเงินมาให้โดยใช้เวลาไม่นาน สะดวกทันสมัยน่าเชื่อถือต้องที่ buymed นะคะ